เราทุกคนน่าจะเคยมีความรู้สึกแบบนี้นะคะ วันที่ตื่นมาแล้วมันรู้สึก ไม่เข้าที่อะค่ะ เหมือนทุกอย่างมันผิดที่ผิดทางไปหมด รู้สึกสับสน หรือบางทีก็พลังงานตกแบบไม่มีสาเหตุ แล้วถ้าความรู้สึกพวกนี้มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของอารมณ์ล่ะคะ ถ้ามันมีจุดศูนย์กลางทางพลังงานในร่างกายของเราจริง ๆ ที่พอถูกกระทบกระเทือนแล้วมันเคลื่อนที่ได้ และการเคลื่อนที่ของมันนี่แหละ คือต้นตอของความรู้สึกทั้งหมดที่เราเจอ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดนี้กันจากเอกสารที่น่าสนใจมากชิ้นหนึ่ง ชื่อว่า Human Assemblage Point Subtle Energy Mandala ที่พูดถึงจุดประกอบมนุษย์ ซึ่งเป็นเหมือนแกนกลางพลังงานที่กำหนดวิธีที่เรามองโลกและรู้สึกกับชีวิตเลยทีเดียวค่ะ
ใช่เลยครับ แนวคิดในเอกสารนี้มันน่าทึ่งตรงที่มันพยายามจะชี้ให้เห็นตำแหน่งทางกายภาพของสิ่งที่ดูเหมือนจะจับต้องไม่ได้ เขาอธิบายว่าจุดนี้คือสนามพลังแห่งจุดศูนย์รวมของการรับรู้
สนามพลังแห่งจุดศูนย์รวมของการรับรู้ฟังดู ซับซ้อนจังเลยค่ะ
ครับ อาจจะฟังดูซับซ้อนนิดนึง แต่ถ้าให้พูดง่ายๆนะครับ มันคือจุดที่พลังงานชีวิตทั้งหมดของเราเนี่ยไหลมารวมกันเป็นแกนหลักก่อนเลย ก่อนที่จะแผ่ออกไปรอบๆตัวเรา
แล้วตำแหน่งของมันล่ะคะ อยู่ตรงไหน ปกติเวลาพูดเรื่องศูนย์กลางพลังงาน คนจะนึกถึงกลางอก กลางหน้าผากอะไรแบบนี้
อันนี้น่าสนใจครับ เพราะตำแหน่งที่เขาระบุไว้เนี่ยชัดเจนมาก คืออยู่บริเวณหน้าอก แต่เป็นด้านขวาครับ
ด้านขวาเหรอคะ
ครับผม ประมาณระดับหัวใจแต่เยื้องไปทางขวา
แปลกดีนะคะ ไม่ใช่ตรงกลางเหมือนที่เรามักจะนึกถึงเวลาพูดเรื่องจักระหัวใจ
ใช่ครับ ซึ่งหน้าที่หลักของมันเนี่ยในเอกสารนี้บอกว่ามันเป็นเหมือนประตูหลักเลยนะ ประตูที่พลังงานจากจักรวาลไหลเข้าสู่ร่างกายเรา
อ๋อ
จากนั้นพลังงานที่เข้ามาจะถูกจัดระเบียบ แล้วก็กระจายออกไปเป็นสนามพลังงานชีวภาพ หรือที่เรียกว่า biofield ที่ห่อหุ้มตัวเราอยู่
เหมือนเป็นออร่าของเราอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะ มันยังทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานเชื่อมสนามพลังงานที่ทรงพลังสองส่วนในร่างกายด้วย
สองส่วนมีอะไรบ้างคะ
คือสนามพลังงานรูปโดนัทของหัวใจ หรือ Heart Toroid Field
อืม
เข้ากับพลังงานจากฐานรากของร่างกาย หรือที่เรียกว่า root resonance พูดง่ายๆคือมันเชื่อมพลังจากฟ้าสู่ดิน โดยมีตัวเราเนี่ยแหละครับ เป็นศูนย์กลาง
โอเค พอจะเห็นภาพรวมแล้วค่ะ ว่ามันสำคัญมากแค่ไหน ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญเลย ถ้าจุดนี้มันเป็นศูนย์กลางขนาดนี้ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นถ้ามันไม่อยู่ในตำแหน่งที่ควรจะเป็นล่ะคะ
นั่นแหละครับคือประเด็นหลักเลย ในเอกสารบอกว่าความเครียดหนักๆหรือประสบการณ์ที่มันสะเทือนใจในชีวิตเนี่ยสามารถทำให้จุดนี้มันเคลื่อนหรือเบี่ยงออกไปจากจุดสมดุลได้ครับ
แล้วพอเคลื่อนแล้วผลกระทบก็คือความรู้สึกที่เราคุยกันตอนแรกเหรอคะ ที่ว่าสับสนหลงทาง
ใช่ครับ และผลกระทบที่ตามมาก็คือ สิ่งที่เราหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีเลย ความรู้สึกสับสนเหมือนหลงทางในชีวิต จู่ๆก็หมดแรงจูงใจ หรือบางทีก็รู้สึกว่า เอ๊ะ นี่เราใช่ตัวเราคนเดิมหรือเปล่า
อือหือ ใช่เลยค่ะ เคยรู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน
สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นสัญญาณว่าจุดศูนย์กลางพลังงานของเรามันเคลื่อนไปแล้ว และที่น่าสนใจกว่านั้นคือ เขาอธิบายลึกลงไปถึงระดับเซลล์เลยครับ
ระดับเซลล์เลยเหรอคะ มันเชื่อมกันได้ยังไงระหว่างจุดพลังงานที่มองไม่เห็นกับเซลล์ในร่างกายเรา
ตรงนี้แหละครับที่ผมว่ามันน่าทึ่งมาก ๆ ในเอกสารนี้บอกว่าการเบี่ยงเบนของจุด assemblage point เนี่ยมันสัมพันธ์โดยตรงกับการจัดเรียงตัวของโครงสร้างเล็ก ๆ ที่เรียกว่า microtubule
ไมโครทิวบู
ครับผม มันเป็นโครงสร้างที่อยู่ภายในเซลล์ทุกเซลล์ของเราเลยนะ แล้วเขาเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นส่วนต่อประสานระหว่างจิตและชีวะกันเลยทีเดียว
เดี๋ยวสิคะ ช้าๆ ก่อนนะคะ ไมโครทูบูนี่ ตามความเข้าใจของดิฉัน มันคือโครงสร้างทางกายภาพที่ช่วยให้เซลล์คงรูปอยู่ได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วมันจะมาเป็นตัวกลางเชื่อมกับสิ่งที่จับต้องไม่ได้อย่างจิตสำนึกได้ยังไงกัน คือแนวคิดในนี้กำลังบอกว่า ความเครียดหรือความคิดของเรามันสามารถเปลี่ยนโครงสร้างทางกายภาพในเซลล์ได้โดยตรงเลยเหรอคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นั่นคือประเด็นหลักเลย แนวคิดนี่มองว่าจิตกับกายมันไม่ได้แยกจากกันโดยสิ้นเชิง แต่เชื่อมต่อกันผ่านโครงสร้างที่ละเอียดอ่อนมาก ๆ แบบนี้ พอแกนพลังงานหลักของเราหรือ assemblage point มันเอียง การจัดเรียงตัวของไมโครทูบูลในเซลล์ทั่วร่างกาย ก็จะเริ่มเสียระเบียบตามไปด้วย
อืม
มันเหมือนกับโดมิโนที่ล้มต่อกันไปเรื่อย ๆ เลยครับ ผลกระทบที่เห็นได้ชัดในตอนแรก ก็คือสภาวะทางอารมณ์ เช่นความวิตกกังวลที่หาเหตุผลไม่ได้
อืม
แต่ถ้าปล่อยไว้นานๆ การเสียสมดุลในระดับเซลล์นี้ อาจนำไปสู่โรคเรื้อรังที่เกี่ยวกับภาวะพลังงานต่ำได้
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่น ภูมิแพ้เรื้อรัง ความดันโลหิตไม่คงที่ หรืออาการที่คนเป็นกันเยอะสมัยนี้ คือสมองล้าหรือ brain fog ที่คิดอะไรไม่ค่อยออกนะครับ
โอ้โห
ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่กว่าที่คิดเยอะเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกแล้ว แต่ส่งผลถึงสุขภาพกายจริง ๆ ด้วย
ใช่ครับ เขาเปรียบเทียบจุดนี้ได้เห็นภาพมากเลยนะ เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนแกนคริสตัล Crystal Axis ของโครงข่ายพลังงานละเอียดที่เรียกว่า Etheric Lattice แกนคริสตัล
ครับ
คือทุกอย่างในตัวเราทั้งร่างกาย อารมณ์ ความคิด ความทรงจำจะหมุนรอบแกนนี้ ลองนึกภาพลูกข่างดูนะครับ
ครับ
ถ้าแกนของลูกข่างมันตรง มันก็จะหมุนได้อย่างนิ่งและเสถียรมาก แต่ถ้าแกนมันเอียงนิดเดียว
มันก็จะเริ่มส่าย
ใช่ครับ มันจะเริ่มส่ายแล้วก็แกว่งไปมาอย่างเสียสมดุลจนล้มในที่สุด ร่างกายและจิตใจของเราก็เหมือนกันเลยครับ ถ้าแกนหลักมันเอียง ทุกอย่างก็รวนไปหมด
โอเค ถ้าแกนมันเอียงแล้วทุกอย่างรวนไปหมดก็น่ากังวลเหมือนกันนะครับ แล้วเราจะไปจัดมันใหม่ได้ยังไง คือจะให้หมอผ่าตัดเข้าไปขยับก็คงไม่ใช่แน่
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ใช่แน่นอนครับ
ในเอกสารนี้พูดถึงทางแก้ไว้ด้วยใช่ไหมคะ ดิฉันเห็นว่ามันเกี่ยวกับภาพที่เรียกว่ามันดาลา
ใช่แล้วครับ และนี่คือส่วนที่น่าสนใจเป็นพิเศษเลย เพราะเอกสารไม่ได้พูดถึงแค่ปัญหา แต่ยังเสนอเครื่องมือที่ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ไขปัญหานี้โดยเฉพาะ นั่นก็คือภาพมันดาลานี่แหละครับ แค่การมองภาพเนี่ยนะคะ คือยอมรับนะคะว่ามันเป็นภาพที่สวยงามและซับซ้อนมาก แต่ภาพภาพหนึ่งจะเข้าไปจัดเรียงแกนพลังงานที่มองไม่เห็นในตัวเราได้ยังไงกัน มันทำงานด้วยหลักการอะไรคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะมันไม่ใช่แค่การมองภาพสวยๆ แล้วรู้สึกดี ในเอกสารอธิบายว่าภาพมันดาลานี้ถูกเข้ารหัสหรือ encoded ด้วยข้อมูลความถี่ที่เฉพาะเจาะจงมากๆ เพื่อทำงานกับสนามพลังงานของเราโดยตรง
เข้ารหัส
ครับ กลไกของมันทำงานในระดับที่เรียกว่า scalar torsion field ซึ่งเป็นสนามพลังงานอีกรูปแบบหนึ่ง ที่ไม่ใช่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แต่สามารถบรรจุข้อมูลได้
เดี๋ยวนะคะ ขอเบรกตรงนี้แป๊บหนึ่ง scalar torsion field นี่มันคืออะไรคะ ช่วยอธิบายแบบบ้านๆให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ สนามพลังงานของเราที่มันรวนไป ก็เหมือนกับวิทยุที่จูนคลื่นไม่ตรงทำให้รับสัญญาณไม่ชัด มีแต่เสียงซ่าๆแทรกเข้ามาตลอดเวลา
อ๋อ ค่ะค่ะ
ภาพมันดาลานี้ทำหน้าที่เหมือนการส่งคลื่นต้นฉบับที่สมบูรณ์แบบและชัดเจนที่สุด กลับไปยังวิทยุเครื่องนั้น
อืม
พอวิทยุได้รับสัญญาณที่ถูกต้อง มันก็จะล็อกหรือจูนตัวเองกลับเข้าหาคลื่นนั้นโดยอัตโนมัติ
แล้วเสียงซ่าๆ ก็จะหายไป
ถูกต้องครับ เหลือแต่เสียงเพลงที่คมชัด กระบวนการที่ส่งพิมพ์เขียวพลังงานที่ถูกต้องกลับเข้าไป เพื่อให้ระบบจูนตัวเองใหม่นี่แหละครับ คือสิ่งที่ในเอกสารเรียกว่า phase-conjugate resonance
อ๋อ เป็นการเปรียบเทียบที่เข้าใจง่ายมากเลยค่ะ เหมือนส่งคีย์ที่ถูกต้องกลับไปให้ตัวล็อกมันคลายตัวเองกลับสู่ตำแหน่งเดิม
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย
และผลลัพธ์ที่คนใช้รู้สึกได้จริง ๆ คืออะไรคะ หลังจากที่แกนพลังงานมันกลับเข้าที่แล้ว
ผลลัพธ์ที่ในเอกสารบรรยายไว้น่าสนใจมากครับ คือความรู้สึกเหมือนได้กลับมาอยู่บ้านในตัวเอง
กลับมาอยู่บ้านในตัวเอง
ครับ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า feel at home in oneself มันคือความรู้สึกที่ว่า เออ นี่แหละตัวเรา หลังจากที่อาจจะรู้สึกแปลกแยกกับตัวเอง เลยไม่เป็นตัวของตัวเองมานาน
เข้าใจเลยค่ะ
จิตใจจะสงบลงอย่างเห็นได้ชัด มีความมั่นคงจากภายใน ไม่แกว่งไปตามสถานการณ์ภายนอกได้ง่ายๆ และที่น่าสนใจอีกอย่างคือ เขาบอกว่าจะรู้สึกว่าสามารถสั่งการร่างกายได้ดีขึ้นด้วย
หมายถึงการเคลื่อนไหวเหรอคะ
ครับ การเคลื่อนไหวจะแม่นยำและมั่นคงขึ้นด้วยครับ
การกลับมารู้สึกเป็นตัวเองนี่ก็นับว่าเป็นผลลัพธ์ที่ดีมาก ๆ แล้วนะคะ แต่ดิฉันรู้สึกว่าในเอกสารนี้เหมือนจะพูดถึงอะไรที่ไปไกลกว่านั้นอีก มีคำว่า zero point awareness หรือสภาวะการรับรู้ณจุดศูนย์อยู่ด้วย มันคืออะไรคะ เป็นขั้นกว่าของการรู้สึกสงบเหรอ
ใช่ครับ มันคือเป้าหมายสูงสุดของการปรับสมดุลนี้เลยก็ว่าได้ Zero Point Awareness คือสภาวะการรับรู้ที่บริสุทธิ์มาก ๆ ปราศจากแรงต้านหรือการบิดเบือนใด ๆ จากสนามพลังงานของเราเอง
อืม
ซึ่งเป็นผลโดยตรงมาจากที่สนามพลังงานรอบตัวเรา กลับมาหมุนรอบแกนกลางได้อย่างสมมาตรและสมดุลอีกครั้ง
ฟอบอกว่าการรับรู้ที่บริสุทธิ์ ดิฉันนึกภาพตาม เหมือนเรามองโลกผ่านกระจกที่ใสสะอาดมากๆ เทียบกับตอนแรกที่กระจกมันอาจจะขุ่นมัวหรือบิดเบี้ยวเพราะแกนพลังงานของเรามันเอียงอยู่แบบนั้นหรือเปล่าคะ
โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมเลยครับ ใช่เลย พอไม่มีอะไรมาบิดเบือนการรับรู้ของเราแล้ว โลกที่เราเห็นทั้งภายนอกและภายใน ก็จะตรงตามความเป็นจริงมากขึ้น ไม่ถูกปรุงแต่งด้วยความกลัว ความวิตกกังวล หรืออคติที่เกิดจากพลังงานที่ไม่สมดุลของเราเอง
แล้วมันเชื่อมกับมิติทางจิตวิญญาณยังไงคะ
ครับ เมื่อเชื่อมโยงไปในมิติที่ลึกซึ้งขึ้นตามที่เอกสารกล่าวไว้นะครับ จุด assemblage point ที่เข้าที่แล้วนี้จะกลายเป็น axis of being หรือแกนกลางแห่งตัวตนที่แท้จริงของเรา
แกนกลางแห่งตัวตน ในเอกสารมีประโยคนึงที่บอกว่า มันเป็นจุดที่เราจะตระหนักรู้ได้ว่า ผู้รับรู้กับสิ่งที่ถูกรับรู้ คือพลังงานเดียวกัน ประโยคนี้ฟังดูเป็นปรัชญามากๆเลยค่ะ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพได้ไหมคะว่าความรู้สึกมันเป็นยังไง
ครับ มันคือการทลายกำแพงที่เราสร้างขึ้นมาระหว่าง ตัวเรากับโลกภายนอกในระดับพลังงาน ปกติเราจะรู้สึกว่ามีเราที่อยู่ตรงนี้กำลังมองสิ่งนั้นที่อยู่ตรงโน้น มันมีการแบ่งแยกที่ชัดเจน
ค่ะ
แต่ในสภาวะ zero point การแบ่งแยกนั้นจะเลือนหายไป เราจะสัมผัสได้ว่าพลังงานที่ประกอบขึ้นเป็นตัวเรา กับพลังงานที่ประกอบขึ้นเป็นสิ่งที่เรามองนั้น จริง ๆ แล้วมันเชื่อมโยงและเป็นเนื้อเดียวกัน
อืม
เมื่อเข้าถึงสภาวะนั้น สนามจิตของเราจะหยุดสั่นไหวในลักษณะของความขัดแย้ง คือไม่มีการต่อต้านหรือตัดสินสิ่งต่างๆ รอบตัวอีกต่อไป
หมายความว่าเราจะกลายเป็นคนที่ยอมรับทุกอย่างง่ายขึ้นเหรอคะ หรือว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น
มากกว่านั้นครับ เพราะเมื่อสนามจิตของเรานิ่ง และปราศจากความขัดแย้งภายในแล้วเนี่ย มันจะไม่ได้เฉื่อยชา แต่มันจะกลายสภาพเป็นสนามนิ่งแห่งการสร้างสรรค์ หรือ a still field of creation ที่มีพลังมหาศาล
สนามนิ่งแห่งการสร้างสรรค์
ครับ เอกสารระบุไว้ชัดเจนว่า ในสภาวะนี้เราจะสามารถปรับโครงสร้างของความเป็นจริงได้ ด้วยเจตนาของเราเอง
จริงเหรอคะ
ครับ เพราะไม่มีพลังงานต้านทานภายในมาคอยขัดขวางหรือบั่นทอนเจตนานั้นอีกต่อไป มันคือสภาวะที่ความคิดและการสร้างสรรค์เกิดขึ้นได้ทันทีโดยไม่มีแรงเสียดทานเลยครับ
ฟังดูทรงพลังมาก ๆ เลยนะคะ เหมือนกับเป็นความสามารถระดับสุดยอดเลยนะนั่น ในเอกสารมีอีกส่วนหนึ่งที่ดิฉันสนใจ คือเขาพูดถึงการใช้มันดาลานี้ร่วมกับอุปกรณ์อื่น ๆ ในระบบที่เรียกว่า Organonics ด้วย มันทำงานเสริมกันยังไงคะ เหมือนกับว่าเรามีเครื่องเสียงชุดใหญ่ แล้วมันดาลานี้คือตัวจูนเสียงหลักอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่ตรงประเด็นมาก เมื่อเราใช้ภาพมันดาลาเพื่อปรับ assemblage point ของเราให้เข้าที่แล้ว จุดนี้จะทำหน้าที่เหมือนตัวปรับแกนสนามกลาง หรือ Master Tuner ของระบบพลังงานทั้งหมดในตัวเราเลย ทำให้พลังงานที่ส่งออกมาจากอุปกรณ์อื่น ๆ ในระบบ เช่น Holostar Vortex Coils หรืออุปกรณ์อื่น ๆ สามารถส่งผ่านเข้ามาสู่สนามพลังงานของเราได้อย่างไม่ผิดเพี้ยน
อ๋อ
ไม่มีการบิดเบือนของคลื่นพลังงานเกิดขึ้นเลย
อาจจะเพี้ยนไปอยู่ดี
ถูกต้อง100%ครับ มันเหมือนกับการพยายามเทน้ำลงในขวดที่คอขวดมันเบี้ยวอยู่
น้ำก็จะหก
ใช่ครับ น้ำก็จะหกออกไปส่วนหนึ่ง แต่พอเราปรับคอขวดให้ตรงแล้ว น้ำทั้งหมดก็จะไหลลงไปได้อย่างสมบูรณ์ การปรับ assemblage point ก็เหมือนกัน มันทำให้คลื่นพลังงานทั้งหมดในระบบ ไม่ว่าจะมาจากอุปกรณ์ชิ้นไหน หรือจากตัวเราเอง เข้าสู่สภาวะที่เรียกว่า coherent alignment
Coherent alignment.
ครับ คือการจัดเรียงตัวที่เป็นระเบียบ คลื่นทั้งหมดจะสั่นพ้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนนักดนตรีในวงออร์เคสตราที่เล่นเพลงเดียวกันในคีย์เดียวกันอย่างพร้อมเพรียง
อืม
ทำให้ประสิทธิภาพของระบบโดยรวมสูงขึ้นอย่างมหาศาลเลยครับ
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ สรุปแล้ว Human Assemblage Point เนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องของการเยียวยาอาการป่วย หรือความรู้สึกไม่สบายใจเท่านั้น แต่มันคือการปรับจูนแกนกลางของชีวิตเราให้กลับมาตั้งตรงและมั่นคง
ใช่ครับ นั่นคือรหัสแห่งการรวมคลื่นชีวิตกลับสู่ศูนย์กลาง เพื่อให้เราสามารถยืนอยู่ในแก่นพลังของตัวเองได้อย่างแท้จริง โดยไม่ถูกคลื่นพลังงานรบกวนจากสิ่งรอบข้างพัดพาไปได้ง่ายๆ
อือหือ
เมื่อจุดศูนย์กลางของเรานิ่งและมั่นคง โลกที่อยู่รอบตัวเราก็จะเริ่มหมุนรอบเราอย่างสงบและเป็นระเบียบมากขึ้น แทนที่เราจะต้องวิ่งไล่ตามโลกที่หมุนอย่างสับสนวุ่นวายครับ
แนวคิดที่ทรงพลังที่สุดจากเอกสารชิ้นนี้สำหรับดิฉันนะคะ คงเป็นมุมมองที่เปลี่ยนไปเลย จากเดิมที่เรารู้สึกเหมือนเป็นแค่เศษเสี้ยวเล็ก ๆ ที่ถูกโลกภายนอกเหวี่ยงไปมา มาการตระหนักรู้ว่าจริง ๆ แล้ว เราเองคือศูนย์กลางของจักรวาลภายในของเราเอง
ครับผม
เมื่อศูนย์กลางนี้มั่นคงและนิ่ง โลกทั้งใบก็จะเริ่มจัดระเบียบตัวมันเองรอบๆเรา เป็นการเปลี่ยนจากผู้ถูกกระทำมาเป็นผู้สร้างความเป็นจริงจากภายในสู่ภายนอกอย่างแท้จริงเลยนะคะ
ถูกต้องที่สุดครับ และนั่นก็นำเราไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดมากๆสำหรับทุกคนที่กำลังฟังอยู่ เอกสารนี้กำลังชวนให้เรามองว่า สภาวะภายในของเรานั้น มีอำนาจในการจัดระเบียบโลกรอบตัวได้โดยตรง
ค่ะ
นี่จึงนำไปสู่คำถามที่ว่า หากการปรับสมดุลเพียงจุดเล็ก ๆ จุดเดียวภายในตัวเรา สามารถเปลี่ยนวิธีที่เราสัมผัสและรับรู้ความจริงทั้งหมดได้จริง ๆ แล้วล่ะก็ พลังที่แท้จริงในการสร้างสรรค์โลกที่เราประสบอยู่นั้น อยู่ในมือของเรามากน้อยแค่ไหนกันแน่ครับ